จะไปไหนเนาะแต่งตัวสวยเนี่ย อ่ะพูดเลย
จะไปงานกาชาดจังหวัดมุกดาหารค่ะ
แล้ววันนี้จะไปเดินแบบกับเขาไหม
ไม่ค่ะไม่ได้เดิน ไปแจม
อืม
ไปแจมความสวย
วันนี้จะไปกี่โมงกี่ยาม
พีค เขาจะไปกันกลางคืน แต่ว่าไปตอนเย็นแต่ nuhna แต่งตัวเสร็จแต่เช้าเลย
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ nuhna nuhna ค่ะ
อืม
วันนี้จะเห็น nuhna ในลุคพิเศษนะคะ ก็คือไม่เคยแต่งตัวพื้นเมืองมาก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่กกอกนะ มาอยู่กกอกก็จะแต่งแบบปิดใส่หมวก ปิดหน้า ปิดแขนใส่ถุงมือนะคะ แต่วัน วันนี้ก็ใส่ชุดพื้นบ้านค่ะ ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายพื้นบ้านนะคะ เป็นผ้าจากร้านคุณป้าคำใส ผ้า ร้านคุณป้าคำใสนะคะ จริงๆจะใส่รองเท้าส้นสูงอยู่ คราวนี้เราจะไปเราจะไปเป็นยูทูบเบอร์เนาะ กลัววิ่งไม่ทันนะคะ ผ้าใบก็น่าจะวิ่ง น่าจะเดินไวได้หรือวิ่งไวได้ สวยไหมคะ
อืม
ร้านผ้าฝ้ายจากคุณป้าคำใสนะคะ
สวยครับสวย
ติดต่อได้ที่
อืม
ร้านผ้าฝ้ายคุณป้าคำใสเลยค่ะ
ราคาทั้งชุดนี้เท่าไหร่
อยู่ nuhna อ่าอย่างต่ำห้าร้อยนะคะ นี่ชุดนี้อย่างต่ำห้าร้อย ราคาแล้วแต่แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ไซส์ นะคะ แล้วแต่ขนาดเดี๋ยว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูหมุนให้ดูนะคะ มีมีหลายสไตล์ มีหลายดีดีไซน์ มีหลายแบบแต่ nuhna เลือกเรียบๆนะคะ เลือกเรียบๆเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ
อืม เอาหมุน
โปรโมทเสื้อ คุณป้าคำใส ร้านคุณป้าคำใสนะคะ <laughs> nuhna ก็หน้าใหญ่เลย เป็นยังไงพี่ต่อสวยไหม ดูได้ไหม
โปรโมทเลยหนูนาซิ่ง
nuhna ซิ่ง <laughs> ชุดประหยัดแล้วนะคะ นี่ชุดนี้ชุดประหยัดแล้ว ถ้าเป็นผ้าภูไทยอ่ะ
อืม
ป้าเขาขายเฉพาะเสื้อแต่ตัวหนึ่งก็ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยแต่บ้าน nuhna เอาแบบชุดประหยัด ก็พอดูได้เนาะ พอดูได้นะคะ แต่งหน้าเองนะคะ แต่งหน้าทำผมเอง แต่เอาเอาแบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆเรียบๆนะคะ แต่หน้าใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้ทำผมปิดหน้า กลัวจะมีแดด มีเหงื่อ มีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย ก็เลยเปิดหน้าใหญ่เลย
ฝากไลน์ไปหา
ฝาก
เอฟ ซี ไหม จะให้ เอฟซี
<laughs>
ไปยังไง ให้ไปช่วยเชียร์ช่วยอะไร
ฝาก F ฝาก เอฟ ซี เข้าไป ไปดูงาน
ติดตาม
ค่ะ ไปดูงาน ของสภากาชาด ที่จังหวัดมุกดาหารได้นะคะ
ที่ช่อง
ที่ช่องหนูนาหนูนาค่ะ แล้วก็ช่องเพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่ไปด้วยกัน
โอเค
ไปด้วยกันแล้วก็ ชอบหนูนากดไลค์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ dislike นะ ชอบหนูนากดไลค์ด้วย นะคะ กดติดตามนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง นะ กดกระดิ่งก็จะมีการแจ้งเตือนเวลาอัพคลิปใหม่นะคะ
อืม
วันนี้ขอฝากเนื้อฝากช่องหนูนาหนูนาด้วยนะคะ มีเลขดีหวยดีก็จะแชร์ออกมาให้ทราบเหมือนกันค่ะ เป็นเลข ที่หนูนาส่องดูเลขเลขเด่นที่กกอกนะคะ แค่นี้เนาะ
ครับ
ปูดปูนค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
สำหรับคลิปนี้แมงตาทอง
ค่ะ
Channel ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กดติดตาม กด subscribe ให้กำลังใจแมงตาทอง Channel นะครับ
เอาทำไมรีบลงยังเต่าทอง
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
ฝากกดไลค์
อ่า
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหนูนา
โอ้โหยังไม่ถึงนาทีเลย
หนูนาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องเฟื่องบุญชู
ฝาก
ถ่ายต่อไปเลย
Channel
ฝาก
ต่อไปเลย
ด้วยค่ะเนี่ยแม่ยูทูบเบอร์นะ
กด ไลค์กดแชร์
ไล่ที
คะที่จะ
กด
ละช่อง
ไปกันวันนี้นะคะช่อง
ติดตามช่องหนูนาหนูนาด้วยนะคะ
ช่องที ซี Channel ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณเอฟซีตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ช่องตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ขอขอบคุณทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฟื่องบุญชู
มาช่องนี้ฝาก เอาฝากทีละช่อง
ไม่ต้องพูดเลยช่องนี้สบายให้คนอื่นเขาพูดเลย
Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ